พี่นโมวันที่สิบแปดมาเจอผมมันเนี่ย
เจอพี่ไปพี่เอ้ยพี่ถ่ายไว้ที่ไหนต้องถาม ผู้จัดการส่วนตัว
พี่ถ่ายสิบหกพี่ถ่ายสิบหก
ผู้ผู้ ผู้จัดการส่วนตัวพี่ก็อินดี้เหลือเกินมึงก็รู้อยู่
พี่จ้างผมเป็นผู้จัดการพี่ไหม
ฮะ
ผมพี่นะ
คือผู้จัดการกูมึงก็ดูดิ กูกูจะไม่รู้คิวอะไรเลยอะรู้คิว
ไม่พี่จ้างพี่จ้างผมกับพี่เหน่งไหมทุกวันนี้พี่เหน่งก็เป็นผู้จัดการพี่นะพี่เหน่งอ่ะ ฮะ
<laughs>
พี่จ้างผมกับพี่เหน่งแทนไหม
จะอาโคโนมาละหนึ่งคนคูดน่าจะอาวุธระเบิดมาปะอ่ะคูดเอานี้มาละ เอ่อสี่วีสี่โคโนจะคุ้มสุด มัน ใช่ครับผมบอกครับไม่ใช่แค่สี่วีสี่หรอกครับโคโน่อะ เก่งทุกอย่างอะในแรงก็เก่งครับ พอคุยในวันนี้ พีเอ็กกับหนึ่งไปไหนพีเอ็ก พี่ชาย พีเอ็กอ้าว พีเอ็กหายเฉย พีเอ็ก เฮ้ยพีเอ็กไปไหนวะตัง
อืมนั่นดิ
ว่าไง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 
โอ้โหพี่ชาย
หลับกูว่าพักสายตาธนาคนดีหลับลงตรงนี้
พี่ชายหายไปไหนเนี่ย
ไม่หลับไม่หลับ
อย่าหลับนะพี่
พี่เอ็กซ์แล้ววันที่สิบแปดพี่จะอยู่ได้ถึงกี่โมงอะ
กินข้าวกันดิ
ไม่รู้เลยเออ
ก็ก็ไม่ก็จะกินข้าวกันไงเขาคนนัดกินข้าวกัน
กินข้าวไปแล้วพี่ เฮ้ย
เออ
ได้
ไปถ่ายที่ไหนนะตึกกาลิน่าเหรอไอ้ร้านข้างหน้าร้านข้างหน้าตึกอะมันมีร้านร้านร้านส้มตำไก่ย่างอยู่อะ
เออ ตรงตรงนั้นน่าจะได้มั้ง
ไม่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 เดี๋ยวเราไปนั่งมันดีฟกัน
เฮ้ยไม่เที่ยวดิ เดี๋ยวเกมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันอีก
โอ้เที่ยวอะไร เที่ยวอะไรที่มันก็ร้านมันเป็นผับมันเป็นผับแอนด์บาร์ก็เป็นร้านนั่งชิลมันไม่ใช่อันนี้
ดาวสอง ใช่เหรอ
เออมันก็เป็นร้านธรรมดานี่แหละพี่ฟังเพลงนั่งฟังเพลงธรรมดาปกติเนี่ย
ดาวสาม
Double kill.
เรียกได้ไหมเรียกได้ไหมกี่บาทอ่ะ
เรียกไม่ได้โอ้โห
ไม่เรียก
เคลลี่โมโคฮายาโคโนคือ skill ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ผมจะบอกให้ที่ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮายาโตะครับผมบอกเลยฮายาโตะนี่แบบ the best สุดละฮายาโตะ
ขาดเธอไม่ได้
ฮายาโตะนี่แบบทั่วโลกอะ ทั่วโลกอะแต่เคลลี่นี่ยังยังมีนะแบบว่าบางประเทศเขาไม่ใช้โคโน่ก็บางประเทศเขาก็ไม่ใช้นะแต่เคแต่
ไทยก็บางทีมก็บางทีมก็ไม่ใช้นะ
ใช่แต่ว่าฮายาโตะนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ นอกจาก sniper อะฮะ
แล้วถ้าเตะอะ แล้วถ้าจะเตะอะ
แต่ฮายาเตะก็ลำเพลินเลยดิใน อาร์ วี อะ
อ๋อ ไอ้เขารับดีว่ะวันนี้เขารับดีว่ะอารมณ์ดีแน่เลยว่ะพี่นโมอ่ะ
ตบไปตบมานะ
พี่นโมรับดีว่ะวันเนี้ย
First blood.
เคลลี่ไฮยาโคน โอชิ โอชิเจอเจอบนหลังคายิง เขาขึ้นหลังคายังไงวะ
อืม ไหว
โอ้ดูดิป่วนจัดเลยตัวหลังคา โคตรเซียนเลยอะจริงอ้าวมึงได้ยินเสียงปะนะใครวะนะไอ้เก็ตไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ย
เฮียเก็ตด้วย
อ้าวได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ยมาดิใครว่าพก
Double kill.
ตัง stream เหรอตัง
ครับพี่
ลงเมื่อไหร่เนี่ย
น่าจะอีกสักวันนี้ขอสักสามชั่วโมงอีกชั่วโมงครึ่งก็ลง ผมเพิ่ง stream ได้แค่เอ่อ เว้ย ได้ผม stream ได้แค่ประมาณสามสิบชั่วโมงเองพี่
เฮ้ยไม่ทันไหนไหนอะ
ฮะ
ได้ตังค์
เดี๋ยวนี้เขาใช้เคลลี่
ของพี่เดียว
ไฮยาโตะ แคโรลีน จริงๆถ้าไปโจ้ลง
อุ้ย ไอ้เฮียตกใจหมดแมว หนูขึ้นมาทำไมลูก
โหยคูดให้หัวแดงๆโอ้โห มันยิงหัวง่ายจังวะไอ้คูดอะ
First blood.
วันนี้ผมดูมันห้องพี่เมฆกับห้องห้องพี่คนนั้นมันมันยิงหัวง่ายชิบหายเลยคูดอะ
Double kill.
โอ้ยอีโวนพอมาพอเปลี่ยน skill ลื่นจัด
มัน
กระโดดยางขึ้นหลังคาอ๋อ เออ ขึ้นหน้ารถบรรทุกแล้วก็กระโดดยางไง
พี่ พี่คุยกับใครอยู่เหรอพี่ตังพี่พี่โพไซดอนกับพี่พี่เอ็กซ์ครับพี่เอ็กซ์เพนชั่น ก็คุยสัพเพเหระกันไปนะครับ อ๋อนักแข่ง นักแข่งเก่าๆยังเหลือใครบ้างเท่าที่รู้นะผมว่าน่าจะซีซั่นหนึ่งน่าจะเหลือประมาณสี่คนมั้ย ไอวิวหอยสัง ไอแต่แต่ถ้าเกิด World ตั้งแต่ World Cup อะ World Cup น่าจะเหลือสามคนโอซาก้าเด็กหลงแล้วก็เซเลบ ที่เหลือไม่มีละ World Cup เซเลบก็อยู่วิสดอมนะ วิสดอม
มันชื่ออะไรวะตอนนั้น
อะไรนะ
มันชื่ออะไรไม่รู้
อะไรอะไรสี่คูณร้อยเหมือนไอ้อุบลนี่แหละตอนนั้นอะ อะไรอะไรสี่คูณร้อยนี่แหละสักอย่างนี่แหละเซเลบ
อือหือ
โหออดี้เลือดเหลืออะไรวะ
First blood.
นักแข่งเก่าๆแต่ถ้าซีซั่นหนึ่งเหรอซีซั่นหนึ่งก็มี อ่ะฟิกเซอร์ฟิกเซอร์หนึ่งคนละซีซั่นหนึ่งอ่ะ ฟิกเซอร์อยู่ลิงก์
โจ้ยคูด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ทีมผมก่อนเลยโจ้ไอคูดสองคน เคลจีโอซาก้าไอโจ้ไอคูดไอเป้โอซาก้าสี่ละ
Double kill.
โอซาก้าโจ้
สี่คนละแล้วก็ฟิกเซอร์ห้าเซเลฟหก แคทเปอร์เจ็ด หอยสังแปดเจลเอ็กเก้า
ไอแพทอยู่
บูโน่สิบสิบคน
ไอแพทแพทริก
แพทริกซีซั่นหนึ่งไม่ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่
ซาเวียไง
ไม่ไม่ไม่
อ๋อเออเออนี่หว่าไม่มานี่หว่า
แพทริกมาซีซั่นสองมาอัลติเมทแบทเทิลน่ะ
ใช่ใช่
แพทริก
ใช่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  เออ เนี่ยจาวิท
เออเออแต่ถ้า จาวิทอีกถ้าจาวิทได้แข่งก็ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเหมือนกันจาวิทอยู่เน็กใช่ปะจาวิทอยู่เน็กกับพวกพวกเจลเอ็กซ์บูโน่นี่
ไอโจ้ผมไอโจ้ผมไง ใช่ ใช่ ไอโจโจ้ผมไงโจโจ้ผม
โจโจ้ยังเป็นนักแข่งอยู่ปะ
เอ๊ะอยู่ใน line up แหละ
โจโจ้อีกคนโจโจ้ก็ โจโจ้ซีซั่นหนึ่งใช่
เหลือเยอะซีซั่นหนึ่งเหลือกันเยอะแต่ถ้าจาก World อะไม่เหลือหรอกจาก
เวิลด์เหลือสี่สามคน
เอ่อจากไอ้
เวิลด์นั่นนั่น
ไอ้นั่นน่ะ
เป
เหลือไม่เยอะหรอก
้ แต่ที่ยังเป็นแบบยึดตัวจริงแน่นๆอยู่ก็โอซาก้า
แต่โจ้นะนะ
โจ้เวิลด์เวิลด์ไม่ได้ไปโจ้ โจ้นะ
อ๋อเออว่ะ
โจ้นะเวิลด์
เออเออเหลือไอ้บอสคนเดียวเหรอมั้ง ไอ้บอสสเลฟไง
ใช่ใช่ เซเลบด้วย
ไอ้บอสสเลฟเออ
พอยกับเซเลบ
ทีมไม่มีคนด้วยวะไม่เป็นทีมดิ
First blood.
บายครับ พี่ลืมพี่เหน่ง เบอร์เหน่งซีซั่นหนึ่งอ่ะเหน่งซีซั่นหนึ่งแต่ว่าเหน่งไม่ได้แข่งแล้วเหน่งซีซั่นหนึ่ง
พี่เหรนออกตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งป่าวะไปเป็นโค้ชแต่ซีซั่นสองสองเลย
ซีซั่นสองเปล่าวะ
เออผมไปเป็นโค้ชซีซั่นสาม
ไม่จำไม่ได้ ฮาร์ดี้พี่โมโม่ฮาร์ดี้กับโมโม่ยังไม่มานะฮาร์ดี้กับโมโม่ยังไม่มาซีซั่นหนึ่ง
Double kill.
ไอโม่มันมาซีซั่นสามมั้ง
โมโม่อย่างก็ผมจำได้ว่าไปนู่นก่อนเปล่า เออรายการ
อยู่ฟรีดอมอ่ะ
ใช่ใช่ไป
มันอยู่ฟรีดอมอ่ะ
รายการ King of Gamer ปะ
อืม
เนี่ยโมชิทั้งนั้นน่ะ King of Gamer หมด
ใช่เหรอ
ใช่ใช่โมชิอยู่ King of Gamer อยู่ทีมอะไรตัวเล็กเปียกกระเปียกเดียวเอง บาบินิกบาบินิกอะไรสักอย่างนี่แหละเสื้อสีคาดม่วงๆอ่ะ
เหรอ
สมัยก่อนอุบลจิ๊ดจัดเอาทีมเขาเต็งผมบอกให้เลยเมื่อก่อนเอเลนอุบล ซาเลฟแล้วใครอีกคนนึงว่าอ๋อไอ้นี่ ไอ้อะไรวะตัวเล็กๆอ่ะ หัวแหลมแหลมเลี้ยวๆหน่อยอ่ะปีเตอร์เออสี่คนเนี้ยโห
อืมอืม
โหดนะผมบอกให้ทีมเนี้ยสมัยก่อนอ่ะ
ฮาร์ดี้มา เอส เอส หนึ่งเหรอ
ถ้าที่อยู่ทีมอะไรอะเอหนึ่งอ่ะ
น่าจะไอ้นี่ฟรีดอมมั้ง
อ๋อ ฟิใช่ใช่ใช่หลิงโขฮาร์ดี้อยู่กับไอ้นี่ อยู่กับทีมเดียวกับไอ้ฟิกเซอร์
ลิงก์เหรอ
ใช่ใช่ลิงแต่ว่าตอนซีซั่นนี้ฮาร์ดี้ไม่ได้แข่งแล้วนะ
อ๋อ ใช่ซีซั่นไม่อยู่แล้วไงไอ้ฮาร์ดี้
ใช่ใช่ ซีซั่นนี้ฮาร์ดี้ไม่อยู่แล้วแต่ฮาร์ดี้มาแต่ซีซั่นนั้นซั่นหนึ่งเออใช่ อยู่ทีมเดียวกับ ไอ้ฟิกเซอร์อะ ทำไปเล่นไปฟิกเซอร์ก็ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วเนี่ยเนาะต่างเนาะ
อืม
เออ
เดดบูไหมเอส เอส สี่เป็นกว่า
First blood.
เออเดทมามาสามป่ะ
หรอ
น่าจะสามอ่ะ
นี่กระโดนเหรอนะมาพร้อมกันเลยเหรอ
ไม่โดนโดนมา
Triple kill.
โดนมาซีซั่นที่แล้วเปล่า โดนอะ
โอ้โหแค่พออีวอนเปลี่ยน skill ก็คือลื่นตาจัด ก็คือไหลลื่นจัด
แลมโบ้เก็บสี่นอนน้อยอ่าใช่ใช่ใช่ช็อตนั้นเลย ไอโบเก็บสี่นอนน้อยที่ว่าผมไปเอาเข้าทีมอ่ะ จริงๆอะผมผมดูมันตั้งแต่ตอนที่มันอยู่ทีมมิบุแล้วทีมเดียวกับไอ้จาวิทอ่ะจริงๆก็ผมผมเล็งไว้ตั้งแต่ตอนนู้น มันได้ไฮไลท์มันยิง evos บ่อยนะแลมโบ้อะได้ไฮไลท์ห้องพี่เมฆอะ เดทมาครั้งแรกตั้งชื่อภาษาไทยลงแข่งจริงมันตั้งไม่ได้นะภาษาไทยเขาไม่ให้ใช้นะลงแข่งอะ
ดาเลนเหรอ ดาเลนตอนนั้นผมยังไปสอนอยู่เลยดาเลนอ่ะ
ทะเลนยังยังไม่มา
เออตอนนั้นไอ้ดาเลนไอ้สต็อปอ่ะผมยังไม่เดินเกมให้มันอยู่เลย
จะเลนยังไม่มา
ถามมันดูดิ
คาราเมลคาราเมลพี่เอ็กซ์เพิ่งปั้นมาเนาะ พี่เอ็กซ์คาราเมลมาซีซั่นไหนพี่ ต้องถามพี่เอ็กซ์นะคาราเมลอะยิงบูเออไอพวกนั้นน่ะมันซีซั่นหนึ่งหมดแหละงั้นเดี๋ยว
เห็นมาก่อน
First blood.
ผมไล่มั้งปะล่ะ
ไม่ซีซั่นหนึ่ง
เขา
ใช่แต่มันไม่อยู่แล้วไง
เออแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่แล้วโอ้โหคุณ
เขาพูดถึงคนที่อยู่เนี่ยผมจะไล่อะไรแต่ที่มันไม่อยู่น่ะแม่งเอ้ย
กายนะเขาไม่ได้เป็นนักแข่งแล้วนะกายนะผันตัวเป็นโค้ชแล้วพี่ผมคุยกันแล้วถามแล้ว
งั้นผมก็อยู่ดิไอ้เหี้ยอยู่ตั้งแต่นู่นน่ะเวอร์ซีรีส์นู่นน่ะกูอ่ะกูอยู่ตั้งแต่เวอร์ซีรีส์อ่ะ
ใช่ ใช่ อยู่ตั้งแต่เวิลด์อะไอ้ตังอะไอ้ตังอยู่ตั้งแต่เวิลด์อะ
อยู่แม่งตั้งแต่โดดดอยดิ้นอ่ะ
ใช่โดดดอยดินอยู่นะเนี่ยพี่ซีนอนก็อยู่ตั้งแต่โดดดอยดินพี่ซีนอน พี่นัททีเฮดเนี่ยโดดดอยดินทั้งนั้นแหละ
เออพี่นัทอีกคนนึงน่ะ อยู่แม่งแต่โดดดอยดิ้นน่ะงั้นน่ะถ้าเขาจะถามคนที่อยู่อ่ะ
จาโมมาซีซั่นไหนซีซั่นหนึ่งครับจาโมอะ ซีจีรันก็บอกเขาไม่ได้แข่งแล้ว
เออไม่รู้มันอยู่ไหนนะตอนนี้ stream เห็น stream แล้วก็ไม่รู้ว่าช่องไหนอะไรเป็นไงนะ
แต่ EVOS ยุคซีซั่นหนึ่งไม่มีใครแข่งละสักคนเลยนะเลิกหมดละไม่มีละไม่มีเลย
แต่ EVOS ก็ยังไม่เคยเหยียบเลขสามเลยนะ ก็คือหนึ่งสองเอ้ยอะไรวะสองสองสองใช่ป่าวะ
สองสองหนึ่งหนึ่ง
เอ้ยสองสองหนึ่งหนึ่งเออสองสองหนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่ง
ใช่
สองสองหนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่งอย่างเดียวเลย EVOS นี่คือสองหนึ่งสองหนึ่งเดียวสองหนึ่งสองสองสองสี่อย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้ไอ้เชี่ยแบบแต่ว่าวันแข่งมันไอ้เป้มันอันนั้นประสบการณ์เนี่ยตามแบบมันมันแบบมันพาเดินแบบ ต้องต้อง
อืม
ประสบการณ์เนาะอย่างอย่างว่าแบบโหมันมันมันเข้าใจเกม
ใช่แต่ตอนเนี้ยแอล จี ที เอสแม่งแข็งเว้ยพี่
อะไรนะ
แอล จี ที เอส ไต้หวันอะ ที่เขามาซ้อมอยู่ที่ไทยอะ
ใช่คือเขาไฟท์ดีนะ
คือแบบ
แอล จี ดี เอส ตั้งตั้งแต่ World Series แล้ว
ตอน
แต่แบบ
คือตอนนั้นอ่ะเขาก็
First
เขายัง
ยังไม่เท่าไหร่เว้ยพี่เขายังไม่เท่าไหร่แต่ตอนเนี้ยผมมองดูอ่ะเหมือนทีมไทยเล่นเลยดาวหนึ่งแม่งโถมปุ๊บไปเลยอ่ะ
blood.
ใช่
คือพอเขามาซ้อมกับทีมไทยเยอะอ่ะแม่งเนี่ยเป็นเงี้ย
อย่า ต้องต้องอยากให้เขาซ้อมเยอะ <laughs> เพราะว่ามันจริงนะถ้าถ้าถ้าได้มาซ้อมระบบการเล่นมันจะไปเป็นไปเป็นแบบไปจะไปเป็นแบบเราเลยนะ
เออ
ดูดิเห็นปะ เนี่ยโคโน่มันจะแตกต่างกันคนดูเห็นปะที่พี่บอก
Double kill.
ไม่ได้ว่าชนะแล้วพูดหรอก อ่าโอเคจบแล้ว
เขาซ้อม